หนึ่งเคล็ดลับดัดนิสัยให้คุณเป็นคนสำเร็จง่ายภายในพริบตา อันนี้มันไม่เกินจริงเลยนะคะทุกคนมาฟังเคล็ดลับนี้ค่ะ เคล็ดลับนี้คือการผูกนิสัยที่เราชอบเว้ยคู่กับสิ่งที่เราต้องการจะดัดนิสัย สมมติว่าคุณจะดัดนิสัยอะไรดีอะอ่านหนังสืออ่าสมมติแบบเฮ้ยครูเนยหนังสือดองกองดองเต็มบ้านเลยอะหนูอยากอ่านหนังสืออะทำไงดีนะคะ ผูกกิจกรรมที่เราชอบเช่น ปกติคุณชอบดูซีรีส์อ่ะดูซีรีส์ติดซีรีส์นะคะดู Netflix ดู Disney Plus อย่างนี้นะคะติดซีรีส์แต่วิธีการเนี้ยคุณอยากให้มันสลับกันนิดนึงนะคะก็คือให้เราทำสิ่งที่ไม่ชอบก่อนโอเคป่ะเพราะมันเป็นการฝึกเราไงสมมติว่าถ้าเราอะทำสิ่งที่ชอบก่อนใช่ป่ะเราก็จะแบบไม่อยากทำแล้วว่าเพราะว่าคุณได้รางวัลไปแล้วเก็ตป่ะคุณได้รางวัลตั้งแต่ต้นแล้วว่าคุณได้ทำสิ่งที่คุณชอบมันฟินไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกไม่เป็นไรนะคะให้เราสลับกิจกรรมนี้ก็คือให้เราทำสิ่งที่ไม่ชอบก่อนเช่นเราต้องการจะดัดนิสัยให้เราอ่านหนังสือได้ในทุกๆวันใช่ป่ะอ่านหนังสือก่อนดิแล้วหลังจากนั้นคุณค่อยไปดูซีรีส์เหมือนเป็นการให้รางวัลตัวเองการอ่านหนังสือหลังจากอ่านจบห้าหน้าอ่านจบสิบหน้าเดี๋ยวฉันจะไปดูซีรีส์เห็นไหมล่ะคะนี่คือการเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนง่ายๆด้วยเทคนิคการผูกนิสัยที่เราต้องการจะดัดไว้กับกิจกรรมที่เราชอบมันเหมือนเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองนะคะและใครที่รู้สึกว่าโอ้โหครูเนยมัน work มากเลยครูเนยอธิบายเคลียร์มากพิมพ์เลขแปดแปดแปดบอกครูหน่อยได้ไหมคะ